สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูนางอีกแล้วใช่ไหมคะ ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่การเรียนรู้คุณครูนางมีกิจกรรมเบนยิมมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เราไปทำกันเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆขาชูมือขึ้นมาหนึ่งข้างนะคะ คุณครูนางจะพาเด็กๆทำปลาฉลามค่ะเด็กๆ เราไปดูกันเลยค่ะ ปลาห้าตัวว่ายอยู่ในน้ำ นี่แน่ เจ้าปลาฉลามข้าจะกินเจ้างับ แล้วเจ้าปลาก็เหลืออยู่สี่ตัว ปลาสี่ตัวว่ายอยู่ในน้ำ นี่แน่ เจ้าปลาฉลามข้าจะกินเจ้างับ แล้วก็เหลือเจ้าปลาอยู่สามตัว ปลาสามตัวว่ายอยู่ในน้ำ นี่แน่ เจ้าปลาฉลามข้าจะกินเจ้างับ แล้วก็เหลือเจ้าปลาอยู่สองตัวใช่ไหมคะ ปลาสองตัวว่ายอยู่ในน้ำ นี่แน่ เจ้าปลาฉลามข้าจะกินเจ้างับ แล้วก็เหลือเจ้าปลาอยู่หนึ่งตัว ปลาหนึ่งตัวว่ายอยู่ในน้ำ นี่แน่ เจ้าปลาฉลามข้าจะกินเจ้างับ แล้วเจ้าปลาฉลามก็ว่ายน้ำจากไป เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เด็กๆสามารถทำเองได้ใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูนางจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในหน่วยที่สิบเจ็ด ธรรมชาติแสนสวย เรื่องทะเลนั่นเองค่ะเด็กๆ ไปดูกันเลยค่ะ ไปดูกันเลยนะคะ ปิ๊ง โอ้โห คุณครูนางมาอยู่ในทะเล เด็กๆเห็นไหมเอ่ย บนหาดทรายของเรามีอะไรบ้างคะเด็กๆ ทะเลคืออะไรอ่ะ ทะเลก็คือน้ำที่อยู่กับหาดทรายใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีปลา มีธรรมชาติเยอะแยะเลยใช่ไหมคะ มีต้นไม้ด้วย เด็กๆดูสิคะว่ามีต้นไม้อะไรบ้างคะ รู้มีต้นไม้อะไรคะเนี่ย อ๋อ ต้นมะพร้าวใช่ไหมคะ มีนกบินอยู่เต็มเลย แล้วก็มีอะไรคะ มีปลาใช่ไหมคะ มีเต่าด้วย มีหอย มีปลาดาว เยอะแยะเลยใช่ไหมคะเด็กๆ เด็กๆไปดูต่อไปสิคะว่าจะมีอะไรบ้าง บนชายหาดก็มีภูเขาด้วย ปิ๊ง โอ้ คุณครูนางพาเด็กๆลงมาอยู่ใต้ท้องทะเลแล้วค่ะเด็กๆ เด็กๆดูสิคะว่าท้องทะเลของเราเนี่ยมีอะไรบ้างคะเด็กๆ อ่าเก่งจังเลยค่ะ มีปลาฉลามใช่ไหมคะ มีปลาฉลาม มีปลาหลากหลายสายพันธุ์เยอะแยะเลยใช่ไหมคะเด็กๆ มีปลาดาวด้วย มีเต่าด้วย มีปลาการังด้วยใช่ไหมคะ ปลาการ์ตูนก็เต็มไปหมดเลยใช่ไหมคะเด็กๆ กรงหอยปูปลามีเยอะแยะเลยใช่ไหมคะ ใต้ท้องทะเลของเราสวยงามมากๆเลยใช่ไหมคะเด็กๆ ต่อไปคุณครูนางก็จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับภาษาไทยน่ารู้ ภาษาไทยน่ารู้ของเรามีอะไรบ้างนะ ปิ๊ง โอ้ คุณครูนางจะพาเด็กๆมาอ่านตัวทอผู้เฒ่าค่ะ ทอผู้เฒ่าออกเสียงว่าทอใช่ไหมคะทอผู้เฒ่าออกเสียงว่าทอใช่ไหมคะเด็กๆมาสะกดพร้อมกันนะคะสระตัวสระที่หนึ่งคือสระอะไรคะ เก่งมากๆค่ะสระอิใช่ไหมคะมาอ่านพร้อมกันค่ะ ทออิทิ ทออิทิ ทออิทิสระต่อไปเลยค่ะเด็กๆสระอะไรนะ สระอุ ทออุทุ ทออุทุ ทออุทุสระต่อไปเลยค่ะสระอะไรคะ สระอูทออูทูทออูทูทออูทูสระต่อไปค่ะสระอะไรคะ สระอะใช่ไหมคะมาอ่านพร้อมกันค่ะทออะทะ ทออะทะ ทออะทะสระต่อไปนะคะเด็กๆก็คือสระอาใช่ไหมคะ มาอ่านพร้อมกันเลยนะคะทออาทา ทออาทาทออาทาเก่งมากๆค่ะสระต่อไปจะเป็นสระอะไรนะ สระอะไรคะ สระอีใช่ไหมคะมาอ่านพร้อมกันค่ะทออีทีทออีทีทออีทีสระต่อไปจะเป็นสระอะไรนะ โอ้ สระอือใช่ไหมคะเด็กๆสระอือทออือทือทออือทือสระต่อไปละคะเด็กๆสระอะไรนะ สระอึใช่ไหมคะทออึทึ ทออึทึ ทออึทึเด็กๆอย่าลืมนะว่าตัวทอผู้เฒ่าออกเสียงว่าทอเด็กๆหัดอ่านกันเยอะๆนะคะเด็กๆจะได้เก่งๆนั่นเองไปดูกันต่อเลยค่ะเด็กๆคุณครูนางมีอะไรมาให้เด็กๆดูนะ โอ้ นั่นก็คือการบ้านนั่นเองค่ะเด็กๆมีทั้งหมดสี่แผ่นนะคะ คุณครูนางโชว์ให้ดูสองแผ่นแล้วใช่ไหมเอ่ยในชุดร่องรอยนะคะเด็กๆไปเปิดแล้วก็ทำได้เลยนะคะต่อไปค่ะจะเป็นชุดอะไรคะเสริมทักษะใช่ไหมคะหน้าที่สิบเก้าแล้วก็ชุดสร้างสรรค์หน้าที่ห้าสิบหกนะคะเด็กๆคะวันนี้มีการบ้านทั้งหมดสี่แผ่นมีใบงานทั้งหมดสี่แผ่นด้วยกันใช่ไหมคะเมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายรูปแล้วส่งที่คุณครูประจำชั้นนะคะเดี๋ยวคุณครูประจำชั้นจะตรวจและเช็คคะแนนให้หนูเองนะสำหรับวันนี้คุณครูนางก็จบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย